เขาจะรอวันที่ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมหนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The World พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุลมคนธาตุน้ำคนธาตุไฟนะคะ พลังงานสวยมากๆเลย เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีความอดทน มีความประนีประนอม มีความจริงใจ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงด้วยนะคะ เก็บเงินเก่ง มัธยัสถ์อดออมนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม เป็นคนที่มีเพื่อนน้อย เป็นคนที่ทำอะไรได้เอง ไปไหนได้เอง ตัดสินใจได้เองนั่นเองนะคะ ชีวิตผ่านหลายเรื่องราวมาพอสมควรจนทำให้คุณไม่อยากจะไว้ใจเชื่อใจใครก็ได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาหากว่ามีคนที่อยู่ในใจมีเกณฑ์ว่าจะมีการนิ่งเงียบเงียบงันไม่ได้พูดไม่ได้คุยหรือว่าคุยกันน้อยมากๆ แต่ว่าความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีความหวังดียังคงมีให้อยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่ รอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ใครที่รอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมขอพลังงานของเขา เขาคือใคร ใครที่รอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดเหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกันอัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมสี่เหรียญคนธาตุดินเจ็ดดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเจ็ดไม้คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ น่าจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ มีความเป็นเด็กกว่า หรือว่าประสบการณ์ชีวิตน่าจะน้อยกว่านะคะ เป็นคนที่ถึงไหนถึงกันคนหนึ่ง มีความอดทน มีความตั้งใจ มีความพยายามนะคะ เก็บเงินเก่ง มัธยัสถ์อดออมนะคะ แล้วก็ระหว่างคุณกับเขานอกจากอายุที่จะแตกต่างกันแล้วนะคะ ประสบการณ์ชีวิตมีความแตกต่างกัน ฐานะทางการเงินความมั่นคงในหน้าที่การงานก็มีเกณฑ์ว่าจะแตกต่างกันด้วย เขาเหมือนคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวก่อร่างสร้างตัวเก็บเงินออมเงินทำมาหากินยังไม่ค่อย ที่จะสามารถเก็บ ออมได้สักเท่าไหร่ แต่ก็มีความหวังหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วที่เหมือนกำลังจะออกดอกออกผลหรือว่ามีความคาดหวัง ในสิ่งที่ทำได้เช่นกันนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนมีความลับมีอะไรที่ไม่กล้าบอก ไม่กล้าเอ่ยออกมานะคะ แต่ก็พยายามจนสุดความสามารถที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารออะไรนะคะ เขาจะรอนะคะวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขารออะไรนะคะ คนคนนี้รออะไรนะคะ Temperance นะคะ รอการเปลี่ยนแปลง รอฟ้าวันใหม่ รอสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ ให้ทุกอย่างแจ่มชัดชัดเจนนะคะ สว่างกระจ่าง รู้แน่ รู้ชัด รู้ใจนะคะ ไม่มีอะไรที่ติดขัด ไม่มีอะไรที่บดบัง ไม่มีอะไรที่ซ่อนเร้นนั่นเองนะคะ วันที่ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนขึ้นนะคะ ความต่อสู้ การพยายามของเขา ถึงเวลาออกดอกออกผล แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา หรือว่าเขาพร้อมที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง พร้อมที่จะคว้าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ การรีเทิร์น การกลับคืนนะคะ การส่งมอบนะคะ ความรู้สึกดีๆที่หยิบยื่นให้นะคะ รักกันมานานแต่ว่าสถานะไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ เขาอาจจะคิดว่าเขายังไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับคุณนะคะ ไม่ได้เลิกลาแต่ก็รับปากอะไรยังไม่ได้สัญญิงสัญญาอะไรยังไม่ได้นะคะ สิ่งที่เขาอดทนรอ วันที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือวันที่เขาพร้อม ฟ้าวันใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมีความชัดเจนนะคะ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรที่เคลือบแคลง ไม่มีอะไรที่สงสัยแล้วก็วันที่เขาพร้อมจะคว้าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ เป็นการส่งมอบอะไรบางสิ่งบางอย่างความรู้สึกนะคะ ความรักนะคะ การดูแลห่วงใย การเทคแคร์ให้กับคุณนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่เขากดดันมากๆ เขาเครียดมากๆนะคะ เขาพยายามมากๆในสิ่งนี้นะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร ตัวคุณเองก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเลย ก็เฝ้ารอเฝ้าคอยเขา เข้าใจเขา ยินดีที่จะรอเขานะคะ เก็บตัว เก็บใจ เก็บหัวใจไว้ให้เขาเพียงคนเดียวไม่ได้ให้ใครเลยนะคะ คนที่คุณรออยู่นั่นเองนะคะ คือคนที่เขาอดทนรอวันที่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม วันที่เขาพร้อมจะสารภาพ พร้อมจะบอกความรู้สึกของเขากับคุณ พร้อมที่จะไขว่คว้าโอกาสความรักหัวใจของคุณนั่นเอง ก่อนหน้านี้รู้สึกไม่พร้อม รู้สึกยังไม่เหมาะสมไม่คู่ควรนะคะ ทำให้สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าไม่สามารถจะวางแผนถึงอนาคตได้อย่างชัดเจนมากนัก ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนั่นเองนะคะ อดทนรอวันที่ฟ้าเปลี่ยนสี วันที่ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนขึ้น ดีขึ้นนะคะ หน้าที่การงานมั่นคงขึ้น ให้เขามีความเหมาะสม มีความคู่ควรกับคุณ แล้วเขาก็พร้อมแล้วที่จะคว้าโอกาสนั้น คว้าหัวใจของคุณ หรือว่าสารภาพความรู้สึกของเขา ให้กับคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะคว้ามาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้นั่นเอง เป็นสิ่งที่เขากดดันมากๆ เครียดมากๆนะคะ แล้วก็ไปไหนไม่ได้นั่นเองนะคะ เครียดทุกวัน คิดทุกวันจะทำยังไง เพื่อที่จะได้ไขว่คว้าหัวใจของคุณ เพื่อที่จะได้ชัดเจนหรือว่าสารภาพความรู้สึกของเขากับคุณนั่นเองนะคะ หัวใจที่ผูกพัน หัวใจที่ผูกกัน หัวใจที่รอกัน เขาก็คือคนที่อดทนรอเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ